อ่ะลูกมาน้องน้องเหมยเหมยเร็วเหมยเหมยทำ น้องแบทแมนแบทแมนครับเหมยเหมยอุ้ยอุ้ย มาแบทแมนแบทแมนเลยเช่าแบทแมน ตอนนี้ลมเย็นจังเลย แบทแมนครับแบทแมนครับ แบทแมนครับแบทแมน แบทแมนเหมยเหมยเร็วเหมยเหมยเร็วเหมยเหมย ตัวนี้นะบีเหนื่อยว่าไงลูกสามสีบีเหนื่อยว่าไงครับ มาเล่นกันมาเล่นกัน มาเล่นกัน ตอนก็อยู่ไหนนะลูก น้องเปิดหายไปไหนอ่ะน้องเปิด น้องเปิดไปนอนเหรอคะ น้องสามสี่บีหนึ่ง เด็กเด็กเล่นเชือกกันนะคะมาดูเด็กเด็กเล่นเชือกกัน ไอ้ยะ เป็นแม่ครับเป็นแม่น่ะ มาเหมยเร็วเหมยเหมย งานด่านะครับ ชุดปิวชุดเปียว น้องนะครับ แม่แม่ แม่แม่น่ะแม่แม่ แม่แม่ขายเดี๋ยวละแม่แม่ขายเดี๋ยวละแม่แม่ขายเดี๋ยวครับ คือคักกันใหญ่เลย